เท่งชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร กว่าจะมีวันนี้ที่บ้านแจ้งบุคคลสูญหายตายไปแล้ว เรื่องราวก่อนเข้าวงการที่ไม่มีใครรู้ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร โหงวเฮ้งลูกชายเท่งเถิดเทิงนะครับ กักตัวอยู่ที่บ้านถามประวัติชีวิตก่อนเข้าวงการตลก ชีวิตจริงนั้นยิ่งกว่าละคร ประวัติพ่อเท่งเถิดเทิง เท่งเล่าประวัติให้ลูกชายฟังว่ามีพี่น้อง6คน ตัวเองเป็นลูกคนที่3 พ่อนั้นเป็นนักมวยเลิกต่อยมวยแล้วก็มาทำงานโรงฆ่าสัตว์ ส่วนแม่นั้นมีอาชีพแลกข้าว คือตื่นมาตี 4ก็ไปซื้อหอมกระเทียม ใส่กระบุ้งหามไป แล้วนั่งรถไปตามหมู่บ้าน ไปแลกข้าวเทใส่กระสอบ แบกไปจนรถมารับเอาข้าวไปขาย อาหารการกินสมัยก่อนนั้นก็ต้มควาย พ่ออยู่โรงฆ่าสัตว์เขาไม่เอาตีนควาย สมองควายพ่อก็เอากลับบ้าน เอาสมองควายมาผัดเผ็ดอร่อยมาก ตีนควายก็เอา แต่เผาจนดำเป็นตอตะโก เอาค้อนปอนทุบ จากขาวข้างในก็เอาไปต้มหลายชั่วโมง จากนั้นก็เอามาหั่นทำต้มยำกิน เหมือนเอ็นอ่อน เป็นเมนูหลักของที่บ้าน พอเท่งนั้นเผยต่อว่าครอบครัวส่งให้เรียนได้แค่คนเดียวก็คือพี่คนโต ส่วนคนอื่นออกป.4 หมด รวมทั้งตัวเองด้วย แค่อ่านออกเขียนได้พอ ที่บ้านมีคณะลิเกของตาเกือบทุกคน ในบ้านถูกจับฝึกลิเกกันหมด ฝึกเป็นพระเอกหนักอยู่เป็นปี พอไปเล่นแล้วเจ้าตัวขอเป็นตัวโจ๊กดีกว่า พระเอกเล่นยาก พอไปบอกทั้งบ้านก็โดนด่า แต่เราต้นทุนไม่มีด้วย จะไปซื้อเพชรก็แพง รู้ว่าตัวเองไม่ใช่ก็อย่าไปฝืน โจ๊กหายาก เพราะทุกคนอยากเป็นแต่พระเอกพระรอง เป็นเจ้าเป็นตัวโกง พ่อก็เล่นเป็นตัวโจ๊ก ก็ดี ทีนี้เล่นโจ๊กยาวเลย อาชีพปั่นสามล้อนั้นเริ่มตอนป.4 ตั้งแต่ยังไม่ออกโรงเรียน ปั่นเสาร์อาทิตย์ ก่อนที่ตอนป.1 ป.2 แวะลงกลึงคุยหาเศษเหล็กเอาไปขาย ขายไอติมขายเรียงเบอร์ พอป.4 เริ่มปั่นสามล้อ ทำอะไรก็ได้ที่มันได้ตังค์ เช่าสามล้อวันละ10 บาท ปั่นเที่ยวละ2 บาท 3 บาท 5 บาท บ้างถ้าไปไกลๆวันหนึ่งก็ได้30 บาท ถือว่าโอเคแล้ว ได้25 บาท พอออกเรียนตอนป.4 ก็ปั่นสามล้อทุกวัน แต่อาชีพติดตัวก็คือลิเกมาตั้งแต่ที่บ้าน ก่อนที่ชีวิตพลิกผันออกมาจากบ้าน แม่ตามหาปีแรก ก่อนทั้งบ้านแจ้งเป็นบุคคลสูญหายหรือตายไปแล้ว กว่าที่จะเป็นเท่งเถิดเทิงในทุกวันนี้ได้ ชีวิตตลกดังจะต้องเจออะไรมาบ้าง ชีวิตนั้นก็ยิ่งกว่าละคร เท่งเถิดเทิงกล่าวเปิดใจและทิ้งท้ายครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ